คุณผู้ชมครับวันนี้มีผู้เสียหายกว่าร้อยคนนะครับมีการเดินทางไปแจ้งความเพื่อให้จับทัวร์เถื่อนทัวร์ที่ว่านี้นะครับก็มีพฤติกรรมก็คือจะขายทัวร์ไปญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีครับโดยราคาก็หลักหมื่นหลังจากนั้นช่วงที่จะต้องมีการเดินทางเวลาผู้เสียหายเนี่ยเขาติดต่อไปว่าจะเดินทางวันไหนอะไรอย่างไรจะเจอกันอย่างไรผลปรากฏติดต่อไม่ได้หายตัวไปทั้งบริษัทเลยครับก็มีการแจ้งความกันถ้าทัวร์เนี่ยนะครับคนหนึ่งต้องจ่ายเงินหลักหมื่นรวมแล้วความเสียหายในครั้งนี้หลักล้านครับ
ค่ะ
กลุ่มประชาชนได้รับความเสียหายจากการซื้อโปรแกรมท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ครับของบริษัทที่มีชื่อว่าบริษัท Global Asia Traveling จำกัดก็มีประมาณเกือบร้อยนะครับเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามและการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหลังซื้อบริการทัวร์ท่องเที่ยวแล้วไม่ได้เดินทางไปตามที่ตกลงกันไว้และยังถูกบ่ายเบี่ยงที่จะชดใช้ค่าเสียหายครับนายกิติคงสมบูรณ์หนึ่งในผู้เสียหายจากการซื้อโปรแกรมท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับเล่าให้ฟังว่าไปตกลงซื้อบริการผ่านเซลล์ที่ชื่อว่าแพรในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทก็เป็นทัวร์นะครับไปญี่ปุ่น หก วัน สี่ คืนกำหนดเดินทางวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาพอโทรศัพท์จะไปสอบถามก็ติดต่อไม่ได้และพบว่ามีผู้เสียหายหลายรายโพสต์ข้อความแบบเดียวกันไว้ในสังคมออนไลน์ก็เลยนัดรวมตัวกันผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์แล้วก็เดินทางมาแจ้งความในวันนี้ฟังเสียงสัมภาษณ์ตัวแทนผู้ที่เสียหายครับ
พอเราติดต่อกลับไปทีไรก็จะอ้างว่าให้เรารีบโอนเงินให้ก่อนภายในพรุ่งนี้ภายในวันภายในกี่โมงกี่โมงคือเขาจำกัดช่วงเวลาตลอดไงและเราก็โดยเข้าความเข้าใจของเราว่าการไปไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันต้อง booking ที่ไว้มันอะไรเราก็กลัวว่าเราจะไม่ได้ตั๋วราคาถูกตามที่ตามที่เขาแจ้งเราก็เลยต้องรีบโอนเงินเข้าไปนั่นน่ะมันก็เลยเป็นปัญหาว่าโอเคพอโอนไปเสร็จหลังจากนั้นเราก็เริ่มจะติดต่อเขาไม่ได้
หลังจากที่มายื่นคำร้องวันนี้แล้วนะครับพนักงานสอบสวนก็จะนัดเริ่มสอบปากคำในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเนื่องจากว่าผู้เสียหายมีจำนวนมากนะครับและก็พบว่าบริษัทดังกล่าวนั้นเคยมีผู้มาฟ้องร้องดำเนินคดีแบบเดียวกันรวมไปถึงคดีการหลอกขาย ไอโฟน ด้วยนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะของถูกของฟรีไม่ค่อยมีในโลกนะคะยังไงเฝ้าระวังกันด้วยค่ะ
ครับ